ราคาเป็นแสนนะ
หน่อมันเล็กๆก็นี่2,000
โอ้
5,000 7,000ก็มีครับ
ขนาดนั้นเนี่ย
ครับ อันนี้
ไหนหน้ากากฟาโรห์ต้นไหน
ต้นนั้นสองต้นนะครับเหลือต้นไซส์แค่นั้นนะครับ
เนี่ยหน้ากากฟาโรห์
ครับสองต้นราคาเลยครับ
โอ้ต้นใหญ่มีไหมครับ
ต้นใหญ่มีที่สวนใหญ่ครับมีที่สวนครับ
อ๋อไม่ต้นใหญ่ แล้วต้นนี้เดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นรถไปเนี่ยจะ
ได้ครับพี่เข็ม
ราคาเท่าไหร่ดีครับ
ราคามิตรภาพเลยครับพี่เข็ม
มิตรภาพโอเค
เก็บไว้ต่อได้
เก็บไปต่อได้นะ
ครับ
แล้วมีอะไรให้พี่ขนกลับไปได้อีกเนี่ยอันนี้อะไร
อันนั้นก็จะเป็น Morning Dew ครับ Morning Dew
Morning Dew สรุปพี่ถามไปงั้นแล้วพี่ก็จำชื่อไม่ได้
ก็หายาก
หรอกสุดท้ายนะพี่
Morning Dew ก็หายากครับพี่คนเล่นกันเยอะคนก็เริ่มเล่น
จะใช้ก็มึนสุดท้ายพี่ก็จะมึนเอาสรุปก็คือมีบอนหลายตัว
ใช่
สวัสดีครับท่านผู้ชม บ่ายวันนี้ผมก็มาที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ มาตรงแถวกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 6 ริมฝั่งแม่น้ำน่านก็ปรากฏว่ามีบ้านล้างๆบ้านล้างหรอไม่ใช่ล้าง 108/2 ถนนวังจันทร์เนี่ยนะครับ ก็เป็นบ้านหรือเป็นร้านอาหาร เขาเรียกว่า หมาบ้าใจดีคอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือไม่มีป้ายร้านถ้ามาเหมือนบ้านร้าง ร้านอาหารเขาเนี่ย คนเยอะ แล้วข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอปิดปากให้ดีก่อน เขามีต้นไม้ขายด้วย ก็รู้จักกันนานแล้วครับคุณหมาบ้าใจดี คุณวิโรจน์หอมสะอาดหรือคุณจุ้ย นะครับ โอ้ร้านอาหารเปิดกี่โมงน้องชาย
6 โมงครับสวัสดีครับ
6 โมง
ครับผม
นี่กำลังเตรียมอาหารอยู่เหรอ
กำลังเตรียม
นี่ถ้าไม่บอกไม่รู้ว่าที่นี่คือร้านอาหาร
ใช่ครับคอนเสิร์ตของ
พี่เข้าใจว่า บ้านร้าง
ตรงแง้ม
ถ้าประตูแง้มนี่คือร้านเปิด
ๆเปิดครับ
อ๋อ เจ้าของอยู่เปล่า
อยู่ครับอยู่ครับอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ สวัสดีคุณจุ้ย
นี่ครับแอม
จุ้ยหรือจุ้ย
จุ้ยครับหมาบ้ากันได้ครับพี่หมาบ้าใจดี
จุ้ย อ๋อจุ้ยเนี่ยเขามีคอนเซปต์ว่าหมาบ้าใจดีนี่ทำไมถึงหมาบ้าใจดีมาเปิดร้านอาหารโอ้โหมีบอนเยอะแยะเลย
ครับ
สวัสดีจ้าหนูจ๋าชื่อค่ะ
ชื่อพัชระ
พัชระเป็นแฟนคุณจุ้ยนะร้านอาหารเปิดกี่โมง
จริงๆก็5 โมงนะครับพี่5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็น
6 โมงก็เริ่มครัวอะไรครับก็เริ่มนั่งได้ครับ
นี่ถ้าไม่บอกพี่เนี่ยนะว่าร้านอาหารอยู่แบบไม่มีป้ายไม่มีอะไรเนี่ยนะ พี่จะไม่มีทางรู้เลยนะครับแต่ว่าคนท้องถิ่นเขาจะรู้กันใช่ไหม
รู้ครับก็จะเป็นน้องๆที่รู้จักกันอยู่แล้วครับพี่
โอ้
แฟนคลับเก่าๆ
โอ้โห
ผมทำร้านอาหารมานานด้วยครับ
แม่
เพิ่งหยุดเพิ่งมาจากแคมป์
อ๋อเพิ่งหยุดแคมป์มาแล้วคุณมีป้ายไอ้เนี่ยป่าสงวนแห่งชาติอันนี้ไม่ใช่ป่านะ
เราไปเก็บแคมป์มาเหมือนกัน อันนี้เป็นรับของเก่าอะไรครับตามร้านรับซื้อของเก่าอะพี่
รับซื้อของเก่ามา
ครับ
โอ้แม่อยากชมบ้านจังเลยบ้านนี่บ้านอยู่อาศัยหรือเป็นให้คน
ก็เหมือนอารมณ์เหมือนอยู่บ้านมากินที่บ้านอะไรเงี้ยพี่
อ๋ออารมณ์เหมือนมากินที่บ้านนะ ไม่มีผีสิงนะ <laughs> โอ้โอเคบรรยากาศดีมากแต่ว่าพี่สนใจเรื่องบอน
ครับ
ได้ข่าวว่าจุ้ยปลูกบอนไว้เยอะ
ก็นิดหน่อยครับพี่เข็มเพิ่งเริ่มแต่ว่าก็มีหลายที่ครับ
นี่เจ้าของปลูกบอนเนี่ยปากบอนมือบอนป่ะ เขาบอนป่ะนะหนู
ไม่ค่ะเป็นคนที่รัก
ไม่บอนนะไม่บอนนะไม่บอนนะ
รักมากดู
พามาดูวันนี้เดี๋ยวพี่จะขนไอ้ บอนคุณไปได้สักกี่ต้นเนี่ยพี่ก็เอารถคันเล็กมาซะด้วยสิ แหมถ้าจะมาสวนจุ้ยนี่ก็ต้องมาเอารถบรรทุกมานะ
อันนี้เป็นเก็บส่วนเล็กครับพี่เป็นส่วนเล็ก
นี่เอาอย่างนี้ก่อนดูมาดูบอนต้นใหญ่นี่ก่อนอันนี้อะไรครับหนูจ๋า
อันนี้เป็นตระกูลของฟิโลเดนดรอนค่ะ
ฟิโลเดนดรอน
ค่ะ ฟิโลหรือว่าคนไทยเรียกว่าฟิโลหูช้างค่ะ
ฟิโรหูช้างนี่ถ้ามันด่างนี่มันจะแพงมากเลยใช่ไหมหนู
ใช่ค่ะตระกูลฟิโลถ้าด่างก็แพง
อ๋ออันนี้ไม่ด่างแพงไหมครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะประมาณไซส์นี้ก็3,000 5,000
ไซส์นี้ 3,000 5,000 โอ้ไซส์นี้ต้องเอารถบรรทุกมาขนแล้วหนูจ๋าแล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะแบ่งไปสักหน่อสองหน่อเนี่ยมีแบ่งให้พี่ไหมเนี่ย
ก็มีค่ะเรามีที่สวนใหญ่ด้วย
อ๋อมีที่สวนด้วยอ่ะโอ้นี่มีแล้วไอ้ใบแฉกๆนี่ล่ะครับเนี่ย
เป็นตระกูลมอนสเตอร่าค่ะ
มอนสเตอร่า
ค่ะ
มอนสเตอร่าไอ้นี่เขาก็บอก
ค่ะเป็นตระกูลมอนสเตอร่า deliciosa ค่ะตัวนี้
โอ
ไซส์นี้ก็3,000กว่าถึง
้ ไซส์ไหนอ๋อนี่ขายด้วยใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะ 3,000กว่า ใช่
แล้วนี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นฟิโลหูช้างเหมือนกันค่ะแต่จะเป็นอีกตัวนึง
ฟิโลหูช้าง
ค่ะ
โอ้ยพี่ก็แบบไม่ค่อยชำนาญเรื่องบอนสักเท่าไหร่แล้วครับแล้วนี่ไอ้ต้นเล็กๆเนี่ย
อันนี้เป็นตระกูลฟิโลเดนดรอนค่ะอันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นตระกูลโคโลคาเซีย
คอโรคาเซีย
ที่นี่ก็จะมีโคโลคาเซียกับอะโลคาเซียค่ะที่เป็นตระกูลบอนมีสอ
อ๋อมีสองบอน
ง ใช่
อ๋อโอ้ยโอ้ยมาตรงนี้ก็เนี่ย อันนี้บอนอะไรครับ
อันนี้เป็นโคโลคาเซีย Diamond Head ค่ะ
Diamond Head พี่เคยได้ยินชื่อนะจุ้ย
ค่ะ
ครับ
เขาบอก Diamond Head ก็คือ diamond หัวเพชรเหรอ
ไม่รู้เลย
ต้นขนาดนี้นี่ขายปะเนี่ยต้นเนี้ย
อันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อตอนนี้เป็นแม่แล้วมีลู
จะมีไซส์เล็กครับมีลูกมีอยู่ครับไซส์เล็กๆเนี่ยนี่ก็ใช่ครับพี่
กขายไหม โอ้
เนี่ย
Diamond Head นี่
นี่ไซส์นี้มีไซส์เล็กก็มีครับ
โอ้นี่ Diamond Head นี่หนูขายปะเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ขายครับ
โอ้ราคาสะอึกไหมเนี่ยเอาลองบอกราคาหน่อยสิเนี่ยถ้าเกิดว่าพี่จะขนใส่รถบรรทุกไปเนี่ย
ไม่ เอาครับ
เอากี่หมื่นกี่พัน
ไม่ถึงหมื่นแล้วพี่เอาสัก5,000ก็ได้ครับ
โอ้5,000เลยเหรอ
ครับ
แม่รถพี่เล็กจัง 5,000 พี่ก็ไม่รู้ราคาท้องตลาดนะว่ามันเท่าไหร่แต่ว่าคุณนะ
ก็ถูกครับ5,000นี่ถูก
ถูกใช่ไหม
นะครับ ครับพี่เก็บไป เอาไปขายต่อได้ว่างั้นเถอะ
เอาไปขายต่อได้
ครับครับ
แม่ชอบซะแล้วสิอันนี้อะไรครับ
อันนี้ Kona Coffee ครับพี่
โค
Kona Coffee จะมี
นา Coffee
ใช่
ค่ะ
จะมีไซส์เล็กครับไซส์เล็กอยู่โน่นเลย
โอ้โคนา Coffee แปลว่าอะไร
มีไซส์เล็กขาย
coffee แปลว่ากาแฟแล้วโคนา
คอฟฟี่กาแฟค่ะ
แปลว่าอะไร
<laughs> อันนี้ก็คือยังไม่ได้เจาะลึกเหมือนกันแต่ก็คือแบบชอบฟอร์มมันค่ะฟอร์มมันแบบสวย
แล้วมีลูกขายไหมเนี่ย
มีครับพี่เข็มนี่
มีค่ะ
มีเหรอ
ครับพี่เข็มเอาไว้แบ่งได้
ใช่
โอ้
ไอ้นู่นนะครับตัวนู้นเพิ่งแยกเมื่อวานก่อน
ไหนต้นไหนเพิ่งแยกเมื่อวาน
ร้านนี้ ตัวนี้แหละครับโคนานี่ครับด้านครับเพิ่งแยกเมื่อวาน
เนี่ยเหรอ อ๋อเพิ่งแยกเมื่อวานโอ้ยแล้วไซส์ขนาดนี้เนี่ยถ้าเกิดพี่จะขนไปนี่เท่าไหร่เนี่ย
แล้วก็มีตัว ไซส์นี้ ถ้าตลาดก็อยู่2,000ขึ้นนะครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับ 2,000ขึ้น
โอ้เดี๋ยวพี่ดูความกว้างของไอ้กว้างของรถด้วยนะ
2,000 แล้ว มีต้นนี้ต้นนะครับโคนามี2ต้น
อ๋อโคนามีสองต้นนะโอ้สวยจังเลยแล้วอันนี้ล่ะครับเนี่ย
อันนี้เป็นโคโลคาเซีย
อันนี้
Black Coral
Black Coral พี่มีแล้วพี่มีแล้ว
ครับ
เออ
ตัวนี้ก็เป็น elastic ครับเขาจะฟอร์มมันจะเนี่ยแปลกๆ
อันนี้อะไรนะ
elastic ครับ
Elastic
ครับ
แหมอยากถามราคาบ่อยๆจังเลยถ้าราคาวันนี้เท่าไหร่เนี่ย ราคาวันนี้คิดหรือยังหรือยังไม่ได้คิดจะขาย
ยัง มีแต่ลูกครับยังไม่ได้ขยายมี
อ๋อมีแต่ลูกเอาต้นใหญ่ไม่ขายอ๋อลูกมีใช่ไหม
ครับเอาไว้ มีไซส์เล็กครับ
อ๋อ ไซส์เล็กเท่าไหร่อ่ะ
ก็หลักพันครับพี่
อ๋อหลักพันนะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ย เงินนะมีแต่ว่า ขนกลับยังไงอยู่ต้องพิษณุโลกเอ๊ะปกติถ้าเกิดว่าเขาอยู่หาดใหญ่นี่จะส่งไปยังไง
ส่งก็แพ็คไปรษณีย์ครับส่ง
ส่งแพ็คไปรษณีย์ใช่ไหม
ครับครับ แต่หลักๆคนจะมาซื้อที่นี่มากกว่า
อ๋อหลักๆคนจะมาซื้อที่นี่
ผมเน้นมารับกับมือ
อุ้ย โอ้เน้นมารับกับมือ
มาเห็นเลยอะไรเงี้ยครับดีกว่า
โอ้ อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้อะไรนะ อันนี้ฝนปะ
อ่ะ
FO อะไร
อ่ะหนู
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่เอามา
ฝน ตัวมีใบฝน
คือ
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ะ
เหมือนกัน
เจ้าของจำชื่อไม่ได้ละ
เยอะเหมือนกัน
ฝน
แต่ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยค่ะตัวใหม่ดีกว่านะ
เอฟ ฝนเทนอะไรนะเทนนิสเหรอ <laughs> อ้าว
อันนี้ไซส์นี้
อันนี้ใบมันสวยมากเลยครับหนูจ๋าอันนี้อะไร
อันนี้เป็นโคโลคาเซียโมจิโต้ค่ะ
โมจิโต้โอ้พี่ได้ยินชื่อบ่อยมากเลยโมจิโต้เนี่ยใช่ไหมเขาว่ามันมีกำลังนิยมกันอยู่ใช่ป่ะ
ใช่โมจิโต้ ใช่ ใช่ค่ะกำลังนิยมแล้วก็มันเป็นโคโลคาเซียที่แบบว่าออกลูกไม่ได้ออกลูกไม่เยอะเท่าไหร่เงี้ยมันก็เลย
มันออกลูกยาก
ใช่แล้วก็
ใช่ใช่ครับ
คือแบบว่าเราก็ต้องรอค่ะกว่าจะได้แต่ละต้นก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ฟอร์มมันสวยด้วย
โอ้มันก็เลยทำให้ราคาแพงเนาะ แหมอันนี้อะไรอีกเนี่ย
อันนี้เป็น อันนี้แหละ
โคโลคาเซียอีกแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าใบห้อยลงเนี่ยพี่จำได้แล้วโคโล
มิโดริครับ
นี่โดยซอ
คาเซีย
เขาเรียกมิโดริครับ
ไม่ใช่
มิโดริ
มิโดริ
มีลูกขายไหมเนี่ย
มิโดริยังครับ
โอ้มิโดริยังไม่มีลูกขายมีละหมด
หมดแล้วครับ หมดครับแต่ว่าถ้าต้องการก็ลองโทรมาคุยกัน
ใช่ใช่ขายหมด
อ๋อที่สวนใหญ่มีโอ
มีครับ
้
อันนี้ตัวเล็กครับ
เดี๋ยวพี่เอาไปไม่กี่ต้นหรอก
ครับ อันนี้ตัวนี้ก็ดีครับพี่เอ็มตัวนี้เขาเรียก
อะไร
Black Sapphire ครับตัวนี้ราคาแรงอยู่เนี่ยตัวนี้ครับ
ตัวไหน
Black Sapphire
Black Sapphire
ครับ Black Sapphire
แล้วดินที่ใช้ปลูกเนี่ยเป็นใช้ดินอะไรครับ
ครับ ดินก็จะเป็นหลักๆที่ผมใช้ก็จะเป็น ใบกัมปู
ใบก้ามปู
แล้วก็ เพอร์ไลท์ครับ
เพอร์ไลท์ก็คือไอ้ดิน
เพอร์ไลท์เม็ดขาวๆเนี่ยครับเป็นวัสดุปลูกเนี่ยครับมันจะช่วยให้ดินโปร่งน้ำเดินสะดวก
อ๋อทำให้ดินโปร่งนะไปซื้อตามร้านขาย
ครับ มีทั่วไปครับ
ตามขายวัสดุ
มีทั่วไปครับ
โอ้แล้วอันนี้เนี่ยนะครับ
ขาวแล้วก็มูลไส้เดือนอะไรครับ
มูลไส้เดือนอันนี้ใบมันเริ่มด่างๆอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้
มือส
หมวยซันไลท์ครับ
ฮะ
หมวยซันไลท์
หมวยซันไลท์
อันนี้นี่ก็แพงครับถ้าไซส์แม่ก็ หลายอยู่ครับ
หลายนี่ลองบอกราคานะ
ถ้าสวยๆก็เกือบแสนนะครับ
โอ้เป็นแสนนะ
ก็มีครับถ้ายับสวย
กินไม่ได้กินแล้วคันเนี่ยนะแต่ราคาเป็นแสนนะ
หน่อมันเล็กๆก็นี่2,000
โอ้
5,000 7,000จะมีครับ
ขนาดนั้นเนี่ย
ครับ มันโตมัน
แล้วอันนี้
ครับอันนี้
ไหนหน้ากากฟาโรห์ต้นไหน
ตัวนี้สองต้นครับเหลือต้นไซส์แค่นั้นนะครับ
เนี่ยหน้ากากฟาโรห์
ครับสองต้นเลยข้างเลยครับ
ต้นเล็ก
โอ้ต้นใหญ่มีไหมครับ
ต้นใหญ่มีที่สวนใหญ่ครับมีที่สวนครับ
อ๋อไม่ต้นใหญ่เออแล้วต้นนี้เดี๋ยวพี่จะเอาขึ้นรถไปเนี่ยจะ
ได้ได้ครับพี่เข็ม
ราคาเท่าไหร่ดีครับ
ราคามิตรภาพเลยครับพี่เข็ม
มิตรภาพโอเค
เก็บไว้ต่อได้
เก็บไปต่อได้นะเออแล้วมีอะไรให้พี่ขนกลับไปได้อีกเนี่ย
ครับ อันนั้นก็จะเป็น Morning Dew ครับ Morning Dew
Morning Dew สรุปพี่ถามไปงั้นแล้วพี่ก็จำชื่อไม่ได้
ก็หายาก
หรอกสุดท้ายนะพี่ก็จะ
Morning Dew ก็หายากครับพี่ คนเล่นกันเยอะคนก็เริ่มเล่น
พี่จะใช้ก็มึนสุดท้ายพี่ก็จะมึนเอาสรุปก็คือมีบอนหลายตัว
ใช่ครับใช่
เออ อันนี้อะไรหวะ
อันไหนครับ
อันเนี้ย
อันนี้จะมีชื่ออันนี้ก็ ผมเก็บบางทีบอนบางชนิดมันไม่ได้ราคาไม่สูงอะแต่ว่าบอนชนิดมันอยู่ในกราฟหลายๆร้อยตัวครับผมก็จะเก็บแบบตัวพวกนี้มาให้มันครบอะไรเงี้ย
อืม โอ้ครับครับ อ๋อเก็บให้ครบ
ครับสนุก
อ่าแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็ Yellow Splash ครับตัวนี้ครับไซส์แม่มันนี่คือแม่มันครับ
อ๋อ Yellow Splash
นี่ตัวนี้ขายไปแล้ว
โอ้ Yellow Splash โอ้ ยสวยนะพอเรามันโตแล้วสวยนะอย่างต้นเล็กๆนี่เท่าไหร่ครับ
Yellow Splash ครับ ใช่ครับนี่ครับ ไซส์นี้ก็อยู่สัก เท่า3,000 3,500ครับ
อ๋ออ๋อ3,000 3,500
ในนี้ผมมันมีไหลมีหน่อแล้วเตรียมแตกอีก
โอ้เหรอครับ
นี่ซื้อไปต้นนี้ได้2ต้นแล้วครับ
เหรอครับ
รับประกันนะครับ
ต้นแม่นี่ขายไปแล้ว
ต้นนี้ขายไปแล้วครับ
นี่ถามราคาเลยไหมขายไปเท่าไหร่
ผมขายไป 25,000ครับถูก
25,000โอ้
เพราะว่าเนี่ยมีไหลมีอะไรไปเก็บนะครับพวกนี้มีลูกพร้อมมีลูกเพิ่ม
สุ โอ้สวยนะ โอ้ยสีมันสวยจัง Yellow Splash
สวย Yellow Splash บอนนาญี่ปุ่น
Yellow ก็สีเหลือง splash แปลว่า ไอ้ป้าย
จริงๆเขาเรียก
ใช่
บอนนาญี่ปุ่นครับพี่เอ็ม
อ๋ออันนี้คือบอนนาญี่ปุ่น
ครับแล้วถ้าก้านดำนะต้นนี้ก็หลายแสนนะครับ
ใช่ค่ะกัน
ตะการ
บอนอันนี้คือบอนนาญี่ปุ่นเขาว่ามันเลี้ยงยากไหม
ครับ ไม่ยากเนี่ยผมก็เลี้ยงสวยแต่บางคนเขาก็มันวิธีการเลี้ยงมันหลายแบบครับพี่เข็มบางทีเขาก็เลี้ยงดินเหนียวเลยอะไรเงี้ย
อ่า
เลี้ยงในน้ำเลยอะไรเงี้ยชำเอา มันก็ไหล
โอ้สวยอยู่นะ
แตกดีครับ นี่ผมได้ลูกมา6-7ต้นละ
โอ้ได้ลูกมาหกเจ็ด
เนี่ยลูกขายต้นละ3,000ก็เกือบคุ้มแล้วนี่
โอ้นี่ลูกต้น3,000
เนี่ยลูกมาเลยนะครับ
อ๋อเหรอครับเนี่ยลูกมันนะ
ใส่เอวครับ
โอ้ต้นหนึ่ง3,000
3,000 3,500นี่ถูกราคาแบบบางเจ้าก็แล้วแต่
โอ้ โอ้ โอเคโอเค อันนี้ถามแล้วพี่ลืมไปแล้ว
อันนี้เลมอนนะครับ
เออเลมอนอันนี้เลมอนกลายเหรอ
ธรรมดาตัวธรรมดา ครับอันนี้เลมอนธรรมดานี่เลมอน reverse ครับกายครับ
เลมอนลาว
โอ้เลมอนกลายมีหลายอย่างเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วได้ไปดูด้านโน้นอีก
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอันนี้อะไรเนี่ย
ตัวนี้เป็นโคโลคาเซีย
ไวลาวาครับ
White Lava ค่ะ
White Lava
ครับ
white ที่แปลว่าขาวป่ะ
ใช่
ลาวาสีขาว
ใช่
คือลาวาคือเขาบอกว่าใบมันจะแบบน่าเหมือนลาวาใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเต็มฟอร์มแบบสวยๆคือมันก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง
โอ้มันจะมีสีแดงตรง
ใช่จะมีสีแดงด้วย
โอจะเป็นโอ้พี่เห็นในรูปมันสวยมากเลยนะ
ถ้าเต็มฟอร์มมากกว่านี้ ใช่
นี่ต้นนี้นี่มัน
ใบใหญ่มากค่ะแบบถ้าเต็มฟอร์มจริงๆแบบใบใหญ่มาก
มีตัวพี่เข็มตัวนี้มันจะคล้ายกันเราเรียกแนนซี่
อันนี้ก็เริ่มเป็นแม่แล้ว ใช่
มันเป็นพี่น้อง
อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้แนนซี่
<laughs> แต่ว่าจุดมันจะไม่มี
อ๋อเหรอครับ
ฟอร์มมันจะ ขาวเหมือนกันพี่แต่ว่าจุดกลางไม่มี
อืม อืม โอ้ไว้ลาวา
อันนี้ก็เหมือนเป็นแม่สาวๆ
มีลูกยังเนี่ย
เนี่ยค่ะแตกหน่อแล้ว
กำลังมีครับจะขายไปหลายชุดแล้วครับพี่เอ็ม
อ๋อขายไปหลายชุดแล้ว แล้ว
นี่เก็บตั้งแม่แต่ว่ามีต้นเล็กนี่ครับ
นี่ ต้นเล็ก
ต้นนี้
โอ้นี่ต้นลูกมัน
ใหญ่แล้วครับ
โอ้เดี๋ยวพี่ขนขึ้นรถไปเนี่ยเท่าไหร่ครับเนี่ยต้นนี้
เอาพี่เอ็มเอา
เอาเท่าไหร่อย่าเอากำไรเยอะ เท่าไหร่
6,000พอพี่เอ็ม
เอาค่าแรงเอาค่าแรงเนาะเอาค่าแรง
6,000 ครับ
ราคามิตรภาพ โอ้ยแค่นี้พี่ก็จำชื่อไม่ไหวละเอาเป็นว่าท่านผู้ชมถ้า สนใจอยากได้ลูกเล็กๆลูกหลานนะ คุณจุ้ยหมาบ้าใจดีเนี่ย ใจดีตามชื่อป่ะ
ครับรับประกัน ไป
รับ
ซื้อแล้วก็ไปขายต่อได้แน่นอนครับผมรับประกัน
<laughs> ใจดีนะใจดีแล้วก็ เห็นว่ากำลังจะทำแคมป์ด้วยเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวคือเมื่อก่อนผมทำแคมป์หมาบ้าเจดีที่เนินมะปรางครับแล้วก็เพลินมันหมดสัญญาเดี๋ยวผมกำลังทำที่ใหม่ครับรอสิ้นปีนี้เริ่มครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ตอนนี้ก็เลยมาทำร้านอาหารหมาบ้าใจดีนะแล้วนี่ได้สาวสวยมาเป็นแม่ครัวนะ
ทำ
ทำแต่ครัวมันเปิดกี่โมงนะ
5 โมงเย็นครับ
5 โมงเย็นพี่อาจจะรอกินข้าวสักมื้อแล้วค่อยกลับนะ
ครับ
โอ้เห็นมีไอ้นุ่นอะไรอะไรด่างๆนั่นน่ะ
อันนี้จะเป็นไม้ไทยครับไม้ไทยๆเนี่ยครับพี่
โอ้ไม้ไทย
ไม้ตระกูลไม้ไทยๆต่าง
ลีลาวดีด่าง
โอ้มีไม้ไทย
ๆนี่ไม้ไทย
อันนี้เป็นลีลาวดีด่างค่ะ
โอ้ลีลาวดีด่างก็มีขายด้วยเหรอ
ครับ
ใช่
ต้นเท่าไหร่นะครับลีลาวดีด่างเนี่ย
ไม่แพงครับพี่เห็นหลักร้อย
อ๋อหลักร้อยนะอ๋ออันนี้ละหนูเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เป็น เซบรีนาค่ะ เป็นตระกูลอะโลคาเซีย
เป็นอะโรคาเซีย
ใช่
โอ้แล้วมีต้นใหญ่ๆหน้าห้องน้ำนี่อีกอะไรนะสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็นบอนกระดาษค่ะ เป็นบอนกระดาษ
อันนี้บอนกระดาษ
ใช่
นี่บอนกระดาษธรรมดานะ
ธรรมดา
ใช่ค่ะ ธรรมดาเอาไว้แต่งบ้านค่ะแบบ
อ๋อ เอาไว้แต่งบ้านก็ราคาไม่แพงนะพวกนี้เมื่อมันด่างเมื่อไหร่มันจะแพงทันทีเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หรือเราทำไงให้มันด่างได้เอาน้ำกรดมาราดมันได้ไหม
ก็เพราะว่ามันทำได้ไม่ง่ายนี่แหละค่ะ มันถึงราคาแพงใช่แล้วก็
มันถึงแพงอ๋อโอเคหนูนั่นตรงนั้นก็จะมีเนี่ยอันนี้มันเป็นบอนต่างประเทศใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ต้นไหน อันนี้เป็น Dragon Scale ค่ะ เป็นตระกูลอะโลคาเซียเหมือนกัน
Dragon Scale ฟังชื่อแล้วก็น่าจะเป็นบอนต่างประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็น Friday
ไฟเด็ก
ค่ะ
โอ้ไฟเด็ก ต้นใหญ่มันสวยดีนะเนี่ย
ใช่ค่ะ สวยมาก
โอ้อย่างต้นนี้แบกบอกราคาพี่หน่อยได้ไหมเนี่ยไฟเด็ก
ก็หลักพันครับพี่
อ๋อหลักพันนะแล้วอันเนี้ยเนี่ยหนอที่ชำๆอยู่นี่อะไรครับเนี่ย
เป็น
ไม่จำได้
jellyfish น่าจะ
เจอรี่ฟิตอ่ะเพราะว่าเจ้าของก็ยังจำชื่อไม่ได้เนี่ยหนอเนอเยอะไปหมดเลย
เพราะว่าต้นมันเล็กเหมือนกัน
เดี๋ยวคือกว่าจะจำได้เนี่ยคนขายคนซื้อเนี่ยคนขายต้องจำชื่อให้ได้ก่อนนะคนซื้อก็โอเคโอ้
จำได้พี่ เดี๋ยวนึกแป๊บนึง
ชอบด้วยกัน
โอ้เนี่ยเพาะไว้เยอะเลยเอาเป็นว่า
มีหน่อฟาโลขายนะครับพี่เห็น
มีหน่อฟาโล
ของเรารับประกันเลยว่าถ้าแตกแล้วนี่ครับหน่อ
โอ้ยหน่อ
ฟาโลครับ
หน้ากากฟาโลแน่ๆ
ครับ
หน่อเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ย
อุ้ย
ประมาณ3,000ครับพี่
โอ้ประมาณ 3,000 ท่านผู้ชมหน่อแค่นี้
ราคาถูกครับ
3,000 แต่ว่าราคาถูกกว่าที่อื่นนะครับ
ครับ3,000ซื้อได้
จุ้ยเขาบอกงั้นนะคือผมก็ไม่ยอม
เดี๋ยวมาคุยกันหลังไมค์ได้ครับ
เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะโอเค สรุปเดี๋ยว ถ้าท่านผู้ชมเขาอยากได้บ้างอะจุ้ย
ครับ เดี๋ยวที่มีเบอร์ให้ครับ
ติด มีเบอร์เอาหนูบอกเบอร์สิลูกอะ
เบอร์
จะบอกเบอร์เดี๋ยวจะรับโทรศัพท์ไม่ไหวนะเนี่ยแล้วจะเอาทำยังไงดีเดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อเบอร์ไว้ให้
ครับ
ค่ะ
ตามนี้นะครับแล้วยังไงก็ติดต่อมา add ไลน์มามีไลน์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วไปส่งให้เขาได้ครับ
ได้ครับพี่
โอเคท่านผู้ซื้อก็ต้องออกค่าส่งเองเนาะ
ครับเดี๋ยวคุยกันครับ
เดี๋ยวคุยกัน
ก็ไปต่อได้แน่นอนซื้อแล้วซื้อส่วนนี้ไปต่อได้ครับ
ไปต่อได้
ไปขายต่อได้
เอาไปขายต่อได้แต่ว่าปัญหาคือคุณมีของขายนะ
รับประกันครับ มีครับ
มีไม่กี่ต้นเนี่ยเดี๋ยวเขาซื้อกันหมด
อันนี้แค่เอาไว้ให้แค่
เอามาโชว์ในร้าน
ดูโชว์ในร้านเฉย
เฉพาะพี่คนเดียวก็เหมาเกือบหมดแล้ว
เพราะว่าในร้านที่ต้องเข้าใจว่าคนเยอะบางทีมันโอกาสมันเดี๋ยวนี้มันมิจฉาชีพมันเยอะ
โอ้มันอยู่ในร้านอาหาร
โอกาสหายก็มีครับเคยหายครับไม่ใช่ไม่เคย
เดี๋ยว โอ้ยหยิบไปต้นหนึ่งนี่ก็เนาะ
เคย <laughs> ไม่รู้นี่นะหยิบหน่อเดียวก็
ขายอาหารทั้งวันเลยยังไม่ได้หน่อหนึ่งเลยโอ้โอเคโอเคพี่เข้าใจแล้ว
2,000 3,000 ใช่ใช่ใช่ ร้านอาหารช่วงนี้อย่างว่ามันยังมีขีดจำกัด
โอเคโอเคท่านผู้ชมแหมผมโชคดีมากมาเจอเพื่อนเก่าจริงๆเนี่ยเราเคยรู้จักกันทางโลกออนไลน์เนี่ยแหละครับเมื่อ เกือบ10 ปีแล้วเนาะ
ครับ
รู้จักกันโดยบังเอิญแล้วก็ติดตามกันมาตลอดเลยแล้ววันนี้ก็ได้ข่าวว่าคุณจุ้ยก็มาทำร้านอาหารแล้วก็ทำบอนแต่ว่ามือไม่บอนปากไม่บอนนะ <laughs> ครับก็ถ้าอยากได้บอนเอาไปประดับบ้านบ้างก็ติดต่อเข้ามานะครับตามเบอร์โทรศัพท์หรือตามไลน์ที่ผมให้ไว้ขอบคุณจุ้ยมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเตรียมแหมเดี๋ยวพี่ต้องไปเคลียร์รถ
ครับ ครับเยี่ยมขอบคุณมาก ครับ
ว่าจะเอาอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวจะร้านอาหารจะเปิดแล้วนี่เปิดกี่โมงนะ
เปิด5 โมงครับพี่เข็ม
5 โมง
ครับ
ต้องมีคนประจำเท่านั้นถึงจะรู้นะโอ้ร้านคุณลึกลับ
ครับ ถ้าจะมาก็ต้องโทรหาพี่เข็มก่อนครับแล้วก็ถึงจะเข้าได้
<laughs> โอ๊ยตายแล้วพี่ <laughs> เอาพี่ไม่ได้ขนาดนั้นขอบคุณมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คือหมูย่าง
ครับ
ครับ
หมาบ้าครับ
หมูย่างหมาบ้า
หมูย่างหมาบ้า
ฟังชื่อแล้วมากินแล้วจะบ้าไหม
ที่นี่ ไม่ครับ
ฮะอุ้ย คนย่างจะตกเตาแล้วอันนี้เอาหมูย่างแล้วก็หมักสูตรแล้วก็มาอบอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับสูตร
เดี๋ยวขอชิมสักจานหนึ่งนะอ๋อคนย่างนี่หล่อมากเลยเนี่ยเอาไปเอาหมูที่ไหนมาย่างเนี่ย
ครับผมได้ครับ สักครู่นะ <laughs> ก็คือเราไปเอาที่ตลาด สั่งจะเป็นหมู CP ครับเป็น KS
โอ้
SK อะไรเงี้ย
แล้วเอามาหมักสูตรเฉพาะของหมาบ้า
ครับผมสูตรหมาบ้าไม่ต้องมีน้ำจิ้ม ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเครื่องครบ ครับผมที่เด็ดของร้านเลยครับ
โอเค เดี๋ยวจะต้องอุดหนุนสักหนึ่งจาน
ครับผมวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ชิมฟรีเลย
อ๋อให้ชิมฟรี
<laughs>
บุญปากบุญปาก โอเคเดี๋ยวไปเอาบอลก่อนไปเอาบอลก่อน มาซื้อมาจะมากินข้าวนี่ได้บอลไปด้วยเนี่ย
ครับที่ดูแล้ว
นี่ครับสุดท้ายก็ ต้องเอาบอลขึ้นรถไปแล้วครับจากพิษณุโลก จุ้ย พี่คิดถูกคิดหรือคิดผิดเนี่ยแวะมาเยี่ยมคุณเนี่ย
ถูกครับพี่เข็ม
คิดถูกนะ
ครับถูกมากครับถูกมากเลยครับเดี๋ยวถ้ารวมแล้วถูกมากเลยครับ
ถ้ารวมแล้วถูกมากเลยนะซื้อรถได้คันหนึ่งเนี่ยจักรยาน
มอเตอร์ไซค์ครับได้มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์เลยเหรออ๋อโอเคโอเคนี่
อันนี้ ครับ
พี่มีกล้วยมาฝากกล้วยคุณทำอะไรให้ขอใกล้กล้วยกล้วยนะกล้วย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 กินกล้วยกันแล้วกัน
โอ้ ขอบคุณมากครับพี่เข็ม ครับ
ก็ได้บอนพิษณุโลกนะครับ ไป Cholburi อันนี้ก็หน้ากากฟาโรห์เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่หน้ากากฟาโรห์นี่ อะไรไม่รู้ลืมชื่อไปแล้วเขาเขียนไว้อยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ไว้ลาวาแล้วก็นี่หน้ากากฟาโรห์ครับ แล้วก็พวกลูกเต้าของ บอนทั้งหลายนะครับ ก็ ไปเจริญเติบโตที่ Cholburi นะครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่แดดไม่ร้อนมันก็เลยลายไม่ค่อยสวย
อ๋อนี่คือบลูฮาวาย
บัววายครับ ก็แล้วกันใน
อ๋อแล้ว
coffee cup ครับ
อ๋อ coffee cup ก็คือเหมือนถ้วยกาแฟ
จะให้ใหญ่ไปมันก็ <laughs> เดี๋ยวพี่ทำไปไม่ได้ ก็เลยเอาลูก
ถ้าไซส์ใหญ่ๆนี่ขายเท่าไหร่เนี่ยพวก
ก็ไม่แพงครับไอ้ coffee cup ก็หลักร้อย
โอ้หลักร้อยเหรอ
ครับ
แต่มันสวยนะมันสวย
ครับมันเลี้ยงฟอร์มมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ
อ๋อมันใหญ่แล้วอันเนี้ย
อันนี้ green coral ครับ
ฮะ
green coral
Green Coral โอ้มีดอกด้วย
ครับ ครับ green coral อันนี้ก็เดี๋ยวลองตัดอันนี้ก็จะเป็นไอ้นั้นไอ้อะไรนะ เขาเรียก ฟาโรสันเจนครับ
อ๋อฟาโรเซินเจิ้น
Black Widow อันนี้ก็จะเป็นเลมอนตัวใหญ่ครับพี่
โอ้นี่เลมอนใหญ่
ครับระวังลิ้น
ไอ้นี่มัน เลมอนลาย
ครับเลมอนลาย
อ๋อ
โอ้อยู่ในตะกร้าอย่างนี้ลายจริงๆอะเนาะ ต้นนี้ถ้ายกไปนี่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกแตกหน่อ
ก็ หลักพันครับ
อ๋อต้นนี้หลักพันเหรอโอ้เราก็ไม่ค่อยรู้ราคาแล้วมาทางนี้แหละครับเนี่ย
ก็หลักพันเหยียบไปเกือบหมื่นอะไรเงี้ยพี่
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ก็ บัววายครับเนี่ยลายมันจะชัดเลย
โอ้บลูฮาวายเนี่ยเหรอสวยนะ
ลายมันโดนแดดมันจะชัดพี่ต้องเลี้ยงแดดต้องเลี้ยงแดดคือนี่บอลชอบแดดครับแดดร้อย้
โอ้มันต้องโดนแดด โอ นั่นลายมันสวย
แดดร้อยแดด
ลายมันสวยแล้วมาขาวๆอันนี้แหละครับ
90 อันนี้เขาเรียก red eye ครับมัน จะ
Red Eye
ข้อดีมันจะจุดเด่นคือจะมีจุดแดงแค่นั้นนะครับแล้วใบจะขะใบจะเหลือง
อ๋อ Red Eye ใบจะออกขาวนะ
ออกขาวเหลือง
โอ้อันนั้นเสือพราน
เดี๋ยวพาน
โอ้ โอเคโอเค
กล้วย
นะแค่นี้ก็เต็มรถแล้วแล้วต้นใหญ่ๆนี่อะไรเนี่ยบอนดำอะไรเนี่ย
ก็บอลกระดาษก้านดำครับพี่
บอนกระดาษดำ
อ๋อบอนกระดาษก้านดำ
โอ้พี่เข็มมาพี่เข็มฝากนี้ไปอีกต้นนึง
อะไรเนี่ย
กล้วย
กล้วย
กล้วยอะไร
กล้วยพลัด
พลัดด่าง
กล้วยพลัด
มันด่างพี่เธอต้องแรงแดดร้อยเนี่ยแม่มัน
โอ้
เนี่ยอันนี้เป็นของฝากพี่เข็มนะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากโอ้มาที่นี่ทั้งอิ่มท้อง
ใส่ถุง
แล้วก็อิ่มใจด้วยเพราะว่าได้บอนนะ โอ้ตรงนี้ตรงมุมนี้ก็มีบอนอีก
อันนี้เป็นบอลแบ็คธรรมดาครับพี่
อ๋อบอนแบล็คธรรมดาเอาเป็นว่าทุกอย่างมีราคาหมดขายหมดอันนี้บอนอะไรนะเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้ก็บอลกระดาษแต่ว่ามันจะอยู่ทางเหนือใบมันจะหนากว่าครับมันอยู่ทางเหนือเราเนี่ยครับ
อ๋อบอนกระดาษ
มันจะมีหลายสายพันธุ์ครับบอลกระดาษจะมีเนี่ยอันนี้มีตัวอีกตัวก็เรียกโหราครับพี่อยู่ด้านหน้า
อ๋อโหราเคยได้ยินชื่ออยู่
ตัวนู้นนะครับมันจะใหญ่ๆนะ
ต้นใหญ่ไหน
ครับ
พาไปดูบอนโหรา
อันนี้องุ่นทะเล
แหมบรรยากาศร้านอาหารคุณก็เนี่ยแขกใกล้มาแล้วเนี่ยเขาก็ย่างหมูไว้รอแล้วเนี่ยอร่อยมากเลยเมื่อกี้แอบชิมเขาสักหน่อยนึงอ๋ออันนี้คือบอนอะไรเนี่ย
อันนี้โหราบอลกระดาษเหมือนกันพี่
โหรา
อ๋อโหราอุ้ยใบเท่ากระด้งเลยอ่ะ
แต่มันใหญ่กว่านี้ครับพี่เข็ม
อ๋อมันใหญ่กว่านี้อีกเหรอ
ใช่ใช่
โอ้นะครับนี่อย่างนี้ปลูกไว้ที่บ้านเวลาฝนตกหลังคารั่วเนี่ยเอาไปมุงหลังคาได้เลยนะเนี่ยอ๋อแล้วนี่ก็ใบใหญ่อันนี้บอนอะไรเนี่ย
ธรรมดาบอนกระดาษดำธรรมดาเลยพี่
เอาไปมุงหลังคาได้หมดเลย
แต่งบ้านแต่งสวน
โอ้อันนี้แขกมานั่งรออาหารละลูกค้าประจำ
ครับ
ทำไมชอบมาร้านนี้
บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดีนะเหมือนมาอยู่ในบ้านโบราณบ้านผีสิงเนี่ยนะ
อยู่ในป่าครับ
<laughs> มันอยู่ในป่าใช่ไหมนี่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่มีแขกนั่งคนเดียวนี่ถ้าไม่เปิดไฟนี่น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยที่เนี่ยฮะ แต่ว่าช่วงนี้แขกเยอะใช่ไหม
เรื่อยๆครับพี่เข็ม
โอเคอ่ะอาหารไอหมูย่างเสร็จย่างมาแล้วจะชิมจะรีบกลับ
เดี๋ยวผมจะไว้ข้างหลัง
เต็ม ฮะ ไหน
ส่วนโต๊ะไหน
เสิร์ฟ
ให้พี่นั่งพัดลมเย็น
อ่ะ บรรยากาศดีจริงๆด้วยล่ะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำน่าน
ครับผม
นี่ โอ้โห เดี๋ยวถามคนย่างก่อนพระเอก
พี่เอา ครับผม
เขาเรียกว่าสูตรอะไรนะเนี่ย
เราจะ ตั้งเป็นว่าเป็นสูตรของหมาบ้าไปเลย
สูตรหมาบ้าหมูย่างหมาบ้า
สูตรหมาบ้าหมูย่างหมาบ้าครับ
โอ้โหแล้วคนกินจะบ้าไหม
ไม่บ้าครับ
กินไม่บ้านะคนย่างบ้า
<laughs> คน <laughs> แต่คนย่างก็บ้าๆนิดๆ
คนย่างบ้านิดๆอ่ะเดี๋ยวลองชิมหน่อยท่านผู้ชม
<laughs> ครับผม
โอ้ยอร่อยจริงๆอ่ะ คือมันมีหมูแล้วก็หมักอะไรเนี่ย
ผมก็จะหมักเครื่องแบบสมุนไพรไทย
สมุนไพรไทย
ลงไปเยอะมากหลายหลาย
โอ้
คือเกือบ10 กว่าชนิดนะครับ
แล้วต้องหมักไว้ใช้เวลานานไหม
ผมจะหมักประมาณคืนหนึ่ง
หมักคืนหนึ่ง
ซื้อวันนี้หมักปุ๊บผมก็จะ พร้อมขายพรุ่งนี้ประมาณ5 โมงเช้านะ
โอ้ครับ แล้วหมักวันละกี่กิโลเนี่ย
ก็10-20 โลครับ
10-20 โลเลยเหรอโอ้ยคนมากินเยอะขนาดนี้เหรอ
ครับผม ครับคือจะมีลูกค้าขาจรมาอุดหนุน
อ๋อลูกค้าขาจรมาซื้อด้วย
ครับผมแล้วก็ลูกค้า
หมูหมักหมาบ้า
ครับมาที่นี่ก็จะสั่งทุกโต๊ะเลย
หมูหมักหมาบ้าใจดี
ครับผม
โอเค
บางโต๊ะก็จะสั่ง3 จาน
โอ้เหรอ
มา 4 คนสั่ง4 จานก็มีครับ กินคนละจานเลย
ครับครับขอบคุณมาก
ครับผม
ครับ ลาบปากซื้อบอนแล้วได้กินอาหารได้กินหมูย่างขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะจ๊ะหนู
ค่ะ
ขอให้ร่ำรวยขายดีๆ
ค่ะ
ทั้งร้านอาหารและบอน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับครับสวัสดีครับงั้นพี่ขอตัวกลับก่อนโชคดีขอให้ร่ำรวยขายบอนได้ดีแล้วก็ทำร้านอาหารเจริญรุ่งเรืองนะครับ
สวัสดีครับ พี่เข็ม ขอบคุณนะครับพี่เข็ม
แล้วก็มีลูกเร็วๆนะมารับสมบัติรับช่วงต่อขอบคุณมากครับขอให้โชคดีครับ
ครับ ครับ
นี่ร้านอาหารหมาบ้าใจดีถ้าไม่สังเกตจะไม่รู้อยู่หน้าเนี่ยกองบังคับการตำรวจภูธรภาค 6 พิษณุโลกขอบคุณครับขอให้ร่ำรวยนะครับสุขภาพดีแข็งแรงสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เข็ม ขอบคุณครับพี่
ครับ ขับรถออกมาก็ผ่านวัดวัดหนึ่งนะครับโบสถ์กำลังสร้างสวยงามมากเลยนะครับเรียกว่าวัดจันทร์ตะวันตกนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ